สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้วิชาภาษาไทยของคุณครูดาอีกแล้วนะคะ วันนี้วันพุธที่ 22 กันยายน 2564 คาบสุดท้ายเลย วันนี้นะคะเจอกัน 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะคะ วันนี้คุณครูจะมาสืบเนื่องจากวันจันทร์ที่เรียนมานะคะ ในเรื่องนิทานสอนใจ วันนี้เราจะเรียนเรื่องนิทานสอนใจเป็นเรื่องที่สองคือเด็กเลี้ยงแกะนะคะ คุณครูก็จะมีคลิปวิดีโอมาให้นักเรียนดูเช่นเคยนะคะ เชิญนักเรียนติดตามได้เลยนะคะ แล้วก็ตั้งใจฟังนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีทำแบบฝึกหัดท้ายคลิปนะคะ เชิญติดตามเลยลูก
พวกชาวบ้านเมื่อได้ฟังดังนั้น และเห็นเด็กเลี้ยงแกะทำท่าหัวเราะถูกใจอย่างที่สุดที่จะระงับด้วยอาการแบบนั้นเข้า ก็รู้ทันทีว่าพวกเขาได้โดนหลอกเสียแล้ว ต่างก็ให้เป็นโมโหกันอย่างมาก ด้วยเพราะจะต้องเสียเวลาทำงานของพวกเขาไปโดยเปล่าประโยชน์เหมือนไร้ค่าแบบน่าโมโหอย่างนั้น เด็กเลี้ยงแกะเมื่อหลอกใครๆได้สำเร็จ ก็ให้เป็นรู้สึกสนุกสนานเป็นอย่างมาก แล้วจากนั้นเขาก็ยังแกล้งหลอกแบบเดิมๆให้ชาวบ้านพากันวิ่งหน้าตื่นเข้ามาช่วยได้อีก 2-3 ครั้ง จนกระทั่งวันหนึ่ง ได้มีหมาป่าออกมาไล่จับกินแกะเข้าจริงๆ คราวนี้เด็กเลี้ยงแกะตาเหลือกหน้าซีดวิ่งร้องเสียงหลงเลยทีเดียว และได้เข้าไปขอร้องผู้คนเป็นการใหญ่ ช่วยด้วยจ้า ช่วยด้วยจ้า หมาป่ามากินแกะแล้ว ช่วยด้วยเจ้าข้า เขาตะโกนร้องขอความช่วยเหลือจนคอแหบคอแห้งไปหมด แต่พวกชาวบ้านนั้นด้วยทุกคนก็ได้เคยโดนหลอกอย่างนี้มาแล้วหลายหน จึงไม่สนใจและเดินหนีกันไปหมดทุกคนเลยนั่นแหละ ก็จะมีใครเล่าที่จะเชื่อคนที่เคยและชอบโกหกพกลมอย่างนี้ และในที่สุด ฝูงแกะทั้งฝูงของเด็กเลี้ยงแกะผู้ชอบปด ก็เลยจำต้องโดนหมาป่าเขมือบกินเป็นอาหารไปซะจนหมด ไม่มีเหลือเลยสักตัว เด็กเลี้ยงแกะเลยจำต้องมานั่งร้องไห้ โอดครวญอย่างน่าสงสารอยู่ตรงข้างซากของฝูงแกะของตัวเอง และพูดทั้งน้ำตาว่า ไม่ควรเลย เพราะข้าไม่ดีเอง ขี้โกหกโป้ปดมดเท็จ เพราะเห็นเป็นเรื่องสนุก กว่าจะรู้ว่ามันไม่ดี ฮือฮือฮือก็สายไปซะละ ไม่ออกไปอีกนานเลยทีเดียวเลยล่ะ
นักเรียนคะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่มักหรือชอบพูดโป้ปดพูดเท็จ เมื่อถึงคราวพูดจริงก็ยากที่นะคะ ที่จะมีใครเชื่อ
นักเรียนคะ เมื่อกี้นักเรียนได้รับชมคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเด็กเลี้ยงแกะจบไปแล้วนะคะ ทีนี้คุณครูให้นักเรียนเปิดหนังสือเล่มแบบฝึกหัดไปที่หน้า 212 นะคะ จะมีแบบฝึกหัดอยู่จำนวน 5 ข้อ เดี๋ยวเรามาตอบคำถามจากคลิปวิดีโอกันนะคะ ข้อที่ 1 เด็กเลี้ยงแกะมีลักษณะนิสัยอย่างไรนะคะ ชอบพูดโกหกนะคะ เรามาดูข้อที่ 2 กันเลยนะคะ ข้อที่ 2 พวกชาวบ้านทำอย่างไรเมื่อได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ ช่วยในครั้งแรก ชาวบ้านก็รีบมาช่วยในทันทีเลยใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวนักเรียนเรามาดูข้อที่ 3 พร้อมๆกันนะคะ เพราะอะไรเมื่อมีหมาป่าฝูงใหญ่มาจริงๆ จึงไม่มีใครมาช่วยเลย เพราะทุกคนนั้นคิดว่าจะถูกหลอกอีก คิดว่าไม่ใช่เรื่องจริงอีกแล้วนะคะ ข้อ 4 นะคะ ถ้าเด็กเลี้ยงแกะไม่ปั้นน้ำเป็นตัวแต่ครั้งแรก เหตุการณ์ของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร ชาวบ้านก็จะไปช่วยเหลือทันที ฝูงแกะก็จะไม่ถูกหมาป่ากิน ข้อที่ 5 นะคะ เด็กเลี้ยงแกะให้ข้อคิดอะไรกับนักเรียน อย่าพูดโกหก เพราะจะไม่มีใครเชื่อถืออีกเลย นักเรียนคะเราทำแบบฝึกหัดหน้านี้เสร็จแล้วก็ให้ถ่ายภาพ เหมือนกับครั้งที่แล้วนะคะ ส่งเข้าไปในอัลบั้มเรื่องเด็กเลี้ยงแกะเด็กเลี้ยงแกะนะคะอัลบั้มที่ส่งเข้าไปก็เป็นอัลบั้มประจำห้องของตัวเองนะคะค่ะสำหรับวันนี้กิจกรรมวันนี้ ก็ได้สิ้นสุดลงเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ